สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดีย ชาแนล นะคะ เช้านี้นะเราก็เดินทางไปทำธุระนะคะ ที่วานอนนิวาสเนาะนะคะ ก็มี สามสหายนะคะวันนี้สหายที่สี่กลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าต้องเตรียมตัวเนาะพ่อเนาะต้องกลับไปเก็บเสื้อผ้าซักเสื้อผ้าทำโน่นนี่นั่นนะเตรียมตัวมาทำคอกหมูนะฟาร์มหมูนะที่บ้านกกตูมนะคะหรือที่บ้านช่างพงนั่นเองเนาะนะคะตอนนี้เรากำลังเดินทางนะคะ
ใช่
สู่
วานอน
วานอนนิวาสเพื่อที่จะไปยกเลิกยกเลิก Wi-Fi นะคะที่เราติดตั้งไว้ที่ทุ่งนาเนาะนะคะแต่เราก็ไม่สามารถที่จะ ใช้บริการ Wi-Fi นั้นได้อีกเนาะเราก็ต้องขอยกเลิกแล้วก็มีค่าปรับนะคะ
ห้าพันบาท
ห้าพัน กว่าบาทเนาะแต่เราก็ยินดีนะคะเพราะว่าเราทำไม่ถูกกติกาของ
เราใช้
ที โอ ที เนาะเราใช้ไม่ถึงสองปีนะคะมันประมาณสักเดือนเศษๆนะเราก็ได้ยกเลิกเนาะนะคะยังไงก็
เดือน กว่า
ขออภัยทาง ที โอ ที ด้วยนะคะที่ ต้องยกเลิกการบริการ Wi-Fi เนาะพ่อเนาะ นะคะเราก็
เราเข้าไปเนาะเราก็
เราเราเราจะลองถามดูอีกกรณีหนึ่งนะคะว่าสามารถที่จะย้ายกล่อง Wi-Fi นี้นะไปใช้ที่บ้านกกตูมของเราได้หรือเปล่าเนาะนะคะ
อืม ใช่ ก็จะไปหากราบลา ไปกราบลา พี่น้อง
กราบลาใคร
กราบลาเพื่อนบ้าน นะ
เราก็จะไปลาไม่ต้องไปกราบหรอก
อืมโอ้ ไปกราบโอ้ไปไปลาเนาะ
โอ้ ไม่ใช่พระ
ไปลา อ่า พี่น้อง เพื่อนบ้าน
คนที่เรารู้จักนะพี่น้องยูทูบเบอร์เนาะถ้าเจอก็สามารถทักทายได้นะคะเพราะว่าเราไม่มี
คนที่เรารู้จัก ใช่
ไม่มีอะไรนะ
อืม ไม่มีเรื่อง
ให้โกรธแค้น
ถูกต้องอ่า
นะคะ ถ้า มีเรื่องให้โกรธแค้นโดยที่ตั้งใจนะคะ
ใช่
หรือไม่ได้ตั้งใจนะคะก็ขอโทษพี่ๆยูทูบเบอร์
เฮ้ย
ของเราเฮ้ย
เฮ้ยเข้าวัดทำไมวะ
เอา พี่น้อง
งงว่ะ
ขับรถมาอยู่ดีๆ
เออ
ในโพธิพาเข้าวัดซะงั้น เราเลยพูดเรื่องนี้ไม่จบเลยพี่น้องเอ้ย
อ้าว
พ่อ
เข้าวัดทำไม เข้าวัดทำไมวะ
เกิดอะไรขึ้น
ฮะ
โอ้
เออ
ยแม่นางแดขี้แตก
โอ้อะไรวะเนี่ย
อื
เฮ้ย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 
มพ่อ
เป็นอะไร
มันเกิดอะไรมันเกิดอะไร เร็ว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  เร็วๆ
ผมเนี่ยขับรถเหยียบหาวัด
เต็ม speed เมื่อกี้เลยนะ
เหยียบ มันมันมันน่าจะปริมปริมออกมาหน่อยนึงแล้ว
โอ้โห
ไม่ปริ่มแล้วออกมาแล้ว
โอ
น่าจะยังไม่ทันนั่ง
้
เพราะว่าระหว่างทางนะแกบอกว่ามันยูออกมาแล้ว
เมื่อกี้น่าจะพรวดออกเลย
โอ้ยเนาะ
คือช่างพงรถช่างพงเนี่ยน้ำมันจะหมดใช่ไหมต้องหาปั๊มด่วน
เออ
แต่
ใช่
แต่ได้จังกึมเนี่ยด่วนกว่าอีก
ว่าที่ด่วนกว่า
ด่วนกว่าอีกมันปริม
ลงไปอีก
ต้องหาวัด
มันปริมแล้ว
เออ
<laughs> มันปริมคอยกันเลยตอนแรกโอ้พอดีเลย
เอ๊ะพี่นายพี่นาย
ฮะ
ดูด้วย
ขอซื้อเสื้อตัวนี้กับแม่มาต่อยต่อให้แกไปใส่หน่อยไป
อ่ะเอาถุงไป
ถุงน่าจะช่วยอะไรไม่ได้น่าต้องการกางเกงมากกว่าตอนนี้
น่าจะต้องเปลี่ยนกางเกงในอะ
เออ
ไม่มีอ่ะไม่ได้พกมา
ถอดไปให้เมียใส่ซะนะกางเกง
ถอดไปให้เมียใส่เลย
ไปอันนี้ไปไปบูชาเอาผ้าขาวม้ากับพระไป
เฮ้ยมันขนาดนี้เลยเหรอ
ฮะ
ไปบูชาผ้าขาวม้ากับพระ
คือ ช่างพงโทรมาเมื่อกี้ใช่ไหมกำลังขับรถอยู่บอกให้หาปั๊มหน่อยน้ำมันจะหมด
อืม กลัวได้เข็น
อืม แต่ได้ยังกึมบอกหาวัดก่อน ขี้จะไหล
อืม
ไม่ได้ขี้จะไหลเขาบอกว่ามันไหลแล้ว
มัน
มัน
โอ
ปริมออกมาแล้ว
ปริมมาแล้วมันปริมมาแล้วหน่อยนึงแล้ว
้ย
เออ
มัน
มูเจ้าจะไม่มีกลิ่นกันเลย
โอ้หนูหนูว่าอยู่ก่อนที่จะมาถึงวัดประมาณสองกิโลกลิ่นเหม็นๆน่ะ
มันเหม็นเหม็นอะไรวะ
อันนี้ อันนี้บอกคงใส่ต้องเปลี่ยนคันแล้วล่ะ
ดีนะที่เสื้อแกยาวแกสามารถถอดกางเกงได้
โอ้ยข่อยก็ว่าเขามาวัดนี่หยังเนาะ
เพราะว่า
เออ
อันขับมาดีๆเอา
เขาเขาขายน้ำมันอยู่วัดบอกเลยว่า
เราอยู่วัดบ้านบัวนะทุกคนใกล้จะถึงวัดคำประมงนะ
ปั๊มน้ำมันก็ไม่ใช่
พระงงเห็นไหมพระงง
เห็นว่า เอาเอาเจ้าปอนบอกพระอาจารย์งง
อาจารย์งงเลยทำไมเขาเหยียบรถมาตรงมาเร็วเกิน นี่ถ้าเป็นไปได้ผมจะขับเข้าไปในห้องน้ำเลยเมื่อกี้นี้
เออไม่ต้องจอดแบบนี้
แต่พุ่งมาที่ห้องน้ำ
ใช่
พระอาจจะคิดว่ามาทำลายอะไรของวัดหรือเปล่าเนี่ย ที่ไหนได้เข้าห้องน้ำ
โอ้ยเป็นได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เมื่อกี้เพิ่งออกจากบ้านน้องปอนไม่ถึงไม่ถึงสิบนาทีเนาะ
เออ
คิดดูว่าต้องปวดขนาดไหนถึงขับมาจอดหน้าห้องน้ำขนาดนี้ไอ้คือ
ธรรมดาต้องจอดไกลๆหน่อยใช่ไหม
มันไม่ไหวแล้วไง
ออกมาหรือยังน่ะน่ะ
ยังเลย
สงสัยต้องหาที่ ไปทำบุญก่อนละนะ
พี่นายไปสิไปหาดูอะไรให้แกใส่สิ
ฮะ
ไปบูชาผ้าถุงเร็ว
ไปถามดูสิว่ายังใส่ได้ไหมตัวนั้นน่ะถ้ามันจอดแล้วไม่ต้องเอามาใส่นะ
ทิ้งขยะไปเลย
พี่นายนะพี่นายเห็นไหม
โอ้ ย
พ่อ
ที่พระเพิ่นใช้อยู่นะ
เป็นผีลึกเลยนะพ่อเนาะ
บูชามาต่อเลย
ก็ในที่ช่างก็อาจารย์เพื่อนก็มาขุดหญ้า
มันเพิ่งเข้ามาจากบ้านเจ้าปอนนะ
เนาะ
ขุดอะไรนะแต่ว่าเรา
เออ
ผมเนี่ย ตอนแรกโอ้ต้องหาปั๊มให้ช่างพงก่อน
อืมเติมน้ำมันก่อน
ว่าน้ำมันไม่มี ไปไปมามาแต่ยังคือบอกเอาวัดก่อน หาวัดก่อนเลยอันดับแรก มันไหลแล้ว มันปริมมาแล้ว
อืม
นะก็เลยโอ้ตายแล้ว
ก็นึกว่ามีหนูตายในรถ เออที่ไหนได้โอ้โห
ประจำแบบเนี้ยผมแวะเข้าวัดประจ
เออ
ไปดูเบาะด้วยนะมันเลอะหรือเปล่าข้างหน้า
แต่แต่แต่แม่ไม่เป็นแน่เนาะพ่อเนาะหาปั๊มอย่างเดียว
ำอืม
อันนี้เป็นแต่หลับ
ไม่เคยใช่ไหมแวะวัดแบบนี้
ไม่ไม่ไม่
ไม่เคย
ประจำผมอะ
ครั้งแรก
ผมคิดว่ามัน
ตอนตอนแรกว่าจะแวะโรงเรียนเลยนั่นน่ะ
อืม
แกบอกว่าอยู่บ้านน่ะไม่ได้ปวดท้องเลยนะกลับบ้านน่ะ
ตีไฟเลี้ยวผมมองว่าเอ้ย
พอออกจากบ้านเท่านั้นแหละ
ไหนวะป้าย ตามเปิดเติมน้ำมัน
ที่มันทรยศ
เฮ้ยอะไรวะป้ายวัดนี่หว่า
ตีตีไฟเลี้ยวเข้าวัดงงเลยใช่ไหม
ใช่งงเลย
เฮ้ยแมวมองใหญ่เลยเว้ย
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
โอ้แมวมาเยอะเว้ย
เจ้าถิ่นมาเว้ย
แมวเยอะเลย
ล่าสุดโดนแมวมองแล้ว มีแมวมองมาแอบดูเรา
มีแมวมามองแล้วทีเขาคงจะงงว่าจอดรถทำอะไรกัน
อ่ะนะคะเราก็พูดกันต่อเนาะ
เราเข้าวงการอะไรหรือเปล่า
ก็
ใช่
วันนี้เราจะไปทำธุระนะคะ
ใช่
ที่วานอนนิวาสเนาะ
แล้วก็รีบกลับมาดูดปลา
อืมก็ เราก็ต้อง
แต่ว่ายังไปไม่ถึงเนาะ
ขอโทษพี่ๆยูทูบเบอร์พี่ๆน้องๆยูทูบเบอร์ด้วยนะคะ
อืม
ทั้งที่ ไอ การตั้งใจหรือไม่ตั้งใจล่วงเกินทั้งคำพูดวาจากิริยาท่าทางการแสดงออกทุกสิ่งอย่าง
อืม อืมครับผม อืม
นะ
อโหสิกรรมให้พวกเราด้วย
ก็
เดี๋ยวเราก็ทำ
ขออภัย
เดี๋ยวเราไปทำคลิปอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน
อืม ขออภัยพี่ๆน้องๆยูทูบเบอร์แล้วก็เอฟซี
อืม เอาคลิปนี้เอาฮาไว้ก่อน
ทุกท่านด้วยกันเนาะ
มันหาตั้งแต่
ครับ
นะคะเพราะว่าค่อยต่อคลิปมาเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเว้ย
เห็นวิ่งเข้าห้องน้ำแล้ว เฮ้ยทำไมมองสภาพอย่างนั้น
เกิดอะไรขึ้น
สงสัยกางเกงเปิดว่ะ
เลอะหรือเปล่าเกงอ่ะ ไม่เลอะ
ไม่เลอะได้อยู่ได้อยู่
ไม่เลอะไม่เลอะโอเคโอเค
นึกว่าปริมมาแล้ว
อย่าบอกนะว่าไม่เลอะแต่กางเกงเปียกหมด
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
ไม่เลอะนี่แหละ
<laughs> ไป
ไปต่อเนาะ
เข้าไหนไปไปกับพี่แต่ให้ตื่นเต้น
เจ้าเจ้ารู้ไหมเนี่ยปั๊มอยู่ตรงไหน
ไม่รู้
ค่อยไม่เห็นเลยนะปั๊มน่ะ
ไม่ได้เข็นนะ
มันมันต้องไปถึงวานอนเลยนะปั๊มน่ะ
อืม
ได้เข็นนะ
ถ้าไปถึงวานอนเข็น
ถึงอยู่
ถึงอยู่อ่ะ แต่ไปช้าๆเนาะ
ไปช้า
ไม่ต้องร้อยเนาะ เก้าสิบเนาะ
เพิ่นว่าพระหายได้เพิ่นว่าเพิ่นว่าพระหายได้เข้าห้องน้ำเพิ่นแล้วก็ว่าพระหายได้
อ่าโอเคก็วานอนนั่นแหละ
ไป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 
พี่น้อง
พระบ่ให้ดอกวัด
โอ้ยคลิปนี้นะคะว่าจะซึ้งๆหน่อย ไม่ได้ซึ้งซะแล้วรอคลิปหน้าก็แล้วกันนะพ่อเนาะ พร้อมไหม
พร้อมครับ
พบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ